ขอน้ำสักสองขวด เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ของเจ้านาคนั่งประจำจุดเลยนะครับ กัลยาณมิตรญาติสนิทมิตรสหายมิตรสาวขอน้ำให้พระนาคทั้งสองขวด ขี่ช้างนะครับเป็นปฐมมงคลฤกษ์พญาช้างสารพญา พญาช้างพังนะครับที่หลวงพ่อเจ้าคุณเมตตา ของ สอง พี่น้องที่อยู่ด้านนอกด้านล่างนะครับเชิญเลยนะครับ บนอุโบสถ ลมพัดเย็นสบายมากนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งสองท่านนี้ก็จะไม่ใช่คนธรรมดานะครับจะเป็นพ่อพระจะเป็นแม่พระแล้วนะครับ อ่ะ โอเคนั้นลูกเนาะ นั่งคุกเข่าเลยพ่อนาคนั่งคุกเข่าเลย เราตั้งใจกราบพระบูชาพระกันนะครับ สาธุอิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะกราบพระพร้อมกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
กราบพ่อกราบแม่
เดี๋ยวลุกไปหาคุณพ่อคุณแม่นะ พ่ออยู่ด้านไหนแม่อยู่ด้านไหนลูก เอาไปใกล้ๆใกล้ๆนี่พ่อใกล้ๆพ่อเลย มองที่นี่พ่อชื่ออะไร รู้จักคนนี้ไหมผู้ชายคนนี้รู้จักไหม อ่ะเคยบอกรักพ่อไหมลูก บอกดังๆนะวันนี้ผมจะบวชนะกราบที่เท้าสามครั้งลูกแต่หนูกราบเท้าแม่สามครั้ง กราบที่เท้าเลยเนี่ยคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยครับเขาเลือกปั้นเจ้ามาให้เป็นตัวนะครับ มนุษย์แม่นี่อุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดปิดไม่แค้นตายแทนลูกได้ไปกราบ นี่นะครับ เขาให้ปากมาบางทีก็เถียง แม่ เป็นธนาคารเนี่ย ธนาคารนี่วันอาทิตย์นี่หยุดเนาะ
เข้าเข้ากราบที่เท้าเลยกราบที่เท้าเลยนะ
กราบที่เท้า ให้ถึงเท้าแม่เลย
กราบที่เท้าแม่เลยแม่ถือสักทีสิ
อ่ะเดี๋ยวประคองพระไตร
อาญาติโยมญาติโยมพี่น้องแตะพระไตรด้วยกันญาติโยมมาแตะพระไตรด้วยกัน ยกคุณพ่อคุณแม่ยกพระไตรขึ้น ยกยกเฉพาะพระไตรก่อนเอาเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสาม อ่าหนึ่งสองสามอ่าสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ อ้าวมอบบาตรด้วยมอบบาตรด้วย มอบบาตรด้วยอ้าวโยมสาธุพร้อมกัน
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สา ธุ เออแม่เอา แม่เอาใส่ใส่ใส่บาตรสักล้านหนึ่งนะแม่นะนะ อ่านั่งขึ้นมา ต่อตามพระไตรอ่ากราบพร้อมกันก่อนกราบ กราบพร้อมกัน กราบ ถวายเครื่องสักการะ ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ ขยับไป เอาไว้ ตรงนี้ ขยับมา ขยับมาใกล้ นำมือ ทำตัวให้ตรงๆ ตามตัว
เตสาหังภันเตสุจิระปรินิพุตังปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมังจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังภันเตตัสสะภควะโตธัมมวินเยปปจังละเพยังอุปสัมปดัง ทุติยัมปาหังภันเตสุจิระปรินิพุตังปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมังจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังภันเตตัสสะภะคะวะโตธัมมวินเยปปจังละเพยังอุปสัมปดัง ตติยัมปาหังภันเตสุจิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมังจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังภันเตตัสสะภะคะวะโตธัมมวินเยปปจังละเพยังอุปสัมปดัง อะหัง ภันเต ยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา ปปาเจถะมัง ภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ทุติยัมปิ ภันเต ปปัญญาจามิ ยาจามิ อิมานิกายานิวัฏฐานิกเหตวา ปปาเจถะมัง ภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิ อะหัง ภันเต ปปัญญาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา ปปาเจถะมัง ภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ
บัดนี้ตัวเธอได้น้อมนำพระกาสายะมาขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา จึงควรปลุกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ตั้งพระพุทธศาสนาและสมณญาติการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ไว้ เบื้องต้นที่จะปลุกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้านั้นควรต้องศึกษาให้รู้จักก่อนว่าพระพุทธเจ้านั้นมีคุณความดีอย่างไร พระพุทธเจ้านั้นมีคุณความดีก็ทรงมีพระปัญญาปรีชาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น ทั้งคุณและโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึงตรัสรู้อริยสัจสี่โดยไม่มีใครเป็นครูอาจารย์สั่งสอนส่วนนี้เรียกว่าพระปัญญาคุณ ทรงละสิ่งที่เป็นโทษคือสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้อย่างหมดจดกับทั้งวาสนา คือกิริยาทางกายวาจาที่กิเลสอบรมสั่งสมมานานทรงบริบูรณ์ด้วยความดีมีคุณธรรม อันล้ำเลิศนานับประการ ส่วนนี้เรียกว่าพระบริสุทธิคุณ ทรงมีพระฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ ซึ่งเร่าร้อนด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ทรงแสดงธรรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้ได้ฟังธรรมแล้วปฏิบัติตาม สามารถดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์เสียได้ โดยไม่ได้ทรงเห็นความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากพระวรกาย ส่วนนี้เรียกว่าพระมหากรุณาคุณ ท่านผู้ดำรงในพระคุณทั้งสามประการมีพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า แปลว่าท่านผู้รู้ดีรู้ชอบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบเช่นนี้แล้ว อาศัยความกรุณาเอ็นดูในหมู่สัตว์จึงทรงแสดงธรรมสั่งสอน ธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้น เรียกว่าปริยัติธรรม เพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติ จะต้องเล่าเรียนต้องมนต์ต้องทรงศึกษาให้เข้าใจเนื้อความใจความในปริยัตินั้นประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา ความรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ไม่ประพฤติล่วงกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำด้วยกายวาจาเรียกว่าศีล ความรักษากาย รวมรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียวไม่ข้องเกี่ยวเครื่องเศร้าหมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าที่ว่าสมาธิความทำที่มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ไม่เห็นวิปริตผิดไปจากกองธรรมชื่อว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญาทั้งสามนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงฝึกหัดกายวาจาใจและทิฏฐิของตนให้เป็นไปตามเมื่อผู้ปฏิบัติดำเนินไปตามศีลสมาธิปัญญานี้ได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานอันใดมรรคผลนิพพานอันนั้นเรียกว่าปฏิเวทธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยเฉพาะตัวด้วยปัญญาปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้งสามพระนามนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรมเพราะเป็นสภาพที่ทรงผู้ปฏิบัติไว้เป็นคนดีไม่เป็นคนชั่วและตั้งอยู่ในที่ดีไม่ตกไปในที่ชั่วมีทุกขติอบายเป็นต้นหมู่ชนที่ได้สดับธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สามารถกำจัดอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดานโดยเทศบ้างโดยสิ้นเชิงบ้างกล่าวตามนามภูมิละกิเลสนั้นๆว่าพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ทั้งสี่จำพวกนี้เรียกว่าพระสงฆ์เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่มีความปฏิบัติเสมอเหมือนกันด้วยศีลและทิฏฐิพระสงฆ์นั้นโดยมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระบรมศาสดาช่วยเทศนาแนะนำสั่งสอนให้ชนนิกรนั้นๆได้ฟังธรรมและปฏิบัติตามสามารถละความเห็นผิดอันเป็นโทษทุจริตและสติตั้งมั่นในความเห็นชอบอันเป็นคุณงามความดีที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามนี้เรียกว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนาผู้ที่จะมาขอบรรพชาอุปสมบทต้องตั้งใจถึงสรณะเป็นที่พึ่งที่เคารพนับถือเสียก่อนเหตุฉะนั้นตัวเธอจงตั้งใจในบัดนี้ว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าเมื่อตั้งใจถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือดังนี้แล้วจึงควรได้บรรพชาอุปสมบทต่อไปอันหนึ่งพึงรู้จักหน้าที่ของการบรรพชาอุปสมบทว่ามีประโยชน์อย่างไรก่อนการบรรพชาอุปสมบทนั้นมีประโยชน์คือจะได้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีได้ง่ายเพราะเป็นคฤหัสถ์มีกิจกังวลห่วงใยมากยากที่จะทำยากที่จะทำได้ทั้งที่ตั้งอยู่ในที่ใกล้กับอารมณ์ที่จะล่อจิตให้เกิดความรักบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้าง ไม่เป็นทางที่จะประพฤติปฏิบัติทำใจให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีได้ง่าย ส่วนการบรรพชาถือเพศบรรพชิตย่อมละทุกกังวลห่วงใย ทั้งที่ตั้งอยู่ในที่ห่างไกลจากอารมณ์เช่นนั้น เป็นทางที่จะประพฤติปฏิบัติทำใจให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีได้ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว กิเลสอาสวะจะหมดสิ้นไปเองก็หาไม่ยังต้องอาศัยตั้งใจปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างหยาบที่ล่วงทางกายวาจาด้วยศีล แล้วตั้งใจปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ห้าที่เกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตทำจิตให้เศร้าหมองด้วยสมาธิ คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียว แล้วมันปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างละเอียดสุขุม อันทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิความเห็นวิปริตผิดไปจากความจริงด้วยปัญญา คือความรู้จริงเห็นจริงสำหรับศีล อันเป็นเบื้องต้นนั้นก็จะได้จะถึงด้วยการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ ต่อไปนี้จงตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน ตามแบบโบราณอาจารย์แต่ปางก่อนที่ได้สอนสืบๆกันมา เพื่อเป็นอุบายสำหรับจะทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไป จงศึกษาตามไปโดยบทบาลีดังนี้ ว่าตามนะเกสา โลมา นาคา ดันตา ตะโจ นี่เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับแล้วถอยกลับเข้ามาเป็นปฏิโลมว่าตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา จงตั้งใจศึกษาให้รู้เนื้อความ เกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นบนศีรษะ เบื้องหน้าเพียงปลายหน้าผาก เบื้องหลังเพียงปลายคอต่อ เบื้องขวามีรูหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่ผม โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆ ยกเกสาเสียงอกขึ้นทั่วสารพางกาย เว้นฝ่ามือและฝ่าเท้าได้แก่ขน หน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆ งอกขึ้นตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทั้งสองข้างได้แก่เล็บ ดันตาคือกระดูกที่เป็นซีกๆ งอกขึ้นที่คางเบื้องล่างเบื้องบนสำหรับบดเคี้ยวอาหารได้แก่ฟัน ตะโจคือสิ่งที่หุ้มอยู่ทั่วตัวได้แก่หนัง ผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้าอย่างนี้ เรียกว่าตะจะปัญจกะกรรมฐาน แปลว่ากรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า เมื่อรู้จักสิ่งทั้งห้าอย่างนี้แล้ว พิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐาน ถ้าพิจารณาว่าเป็นของดีของงาม น่ารักใคร่น่าพึงพอใจก็ไม่เป็นพระกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนั้น เป็นเหตุที่จะทำราคะความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเป็นปัจจัยที่จะยั่วยวนกิเลสเช่นนั้น ที่เกิดขึ้นแล้วมีกำลังแก่กล้ามากยิ่งขึ้น ต่อเมื่อพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งามไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพึงพอใจ เป็นของโสโครกปฏิกูลตามที่เป็นจริงอย่างไรนี่จะเป็นพระกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนั้น เป็นเหตุที่จะห้ามกันราคะความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น เป็นอุบายที่จะปราบปรามกิเลสเช่นนั้น ที่เกิดขึ้นแล้วให้ลดน้อยถอยเบาบางลงไปจากสันดาน เมื่อพิจารณาโดยการย่นย่อเพียงเท่านี้ ไม่พอที่จะเห็นได้ว่าเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดได้ก็จงพิจารณาตรวจตราให้ละเอียดแยบคายไปโดยส่วนทั้งห้าคือสีสันฐาน กลิ่นที่เกิดที่อยู่ว่าผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้าอย่างนี้สีเป็นอย่างไรสันฐานคือรูปร่างเป็นอย่างไรกลิ่นเป็นอย่างไรที่เกิดที่อยู่เกิดอยู่ที่ไหนเมื่อพิจารณาไปเช่นนี้ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างสีก็ไม่งามสันฐานคือรูปร่างก็ไม่น่ารักใคร่กลิ่นก็เหม็นที่เกิดที่อยู่ก็เกิดอยู่ในชุ่มแช่ด้วยบุพโพโลหิตน้ำเหลืองน้ำเลือดซึ่งมีในร่างกายอันนี้เพราะสิ่งทั้งห้าอย่างนี้เป็นของโสโครกปฏิกูลอยู่ตามธรรมดาเช่นนี้ผมเมื่อขึ้นยาวมาแล้วก็ต้องตัดต้องโกนต้องสระต้องสางทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสางเล็บก็ต้องตัดต้องแคะมูลเล็บทิ้งไว้ก็ดำสกปรกฟันก็ต้องหมั่นบ้วนปากชำระมูลฟันทิ้งไว้ก็เหม็นปฏิกูลหนังก็ต้องหมั่นอาบน้ำชำระผลัดไคลถ้าจะทิ้งไว้ตามธรรมดาก็จะสกปรกขมกขมนส่งกลิ่นเหม็นสาบหน้าสะอิดสะเอียนสิ่งทั้งห้าอย่างนี้เมื่อตกหล่นลงไปในภาชนะที่จะบริโภคหรือดื่มเมื่อเห็นเข้าไปก็ไม่สามารถที่จะบริโภคหรือดื่มเข้าไปได้เพราะเกลียดในความสกปรกแต่บุคคลผู้ที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเห็นสิ่งเหล่านี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้สวยงามก็สำคัญผิดหลงรักใคร่กำหนัดยินดีต่อสิ่งทั้งห้าก็คงเป็นของโสโครกปฏิกูลอยู่ตามธรรมดาของเขาหาได้แปรเปลี่ยนไปตามความหลงผิดของใครไม่สมัยใดความเห็นว่าเป็นของโสโครกปฏิกูลมีเกิดขึ้นสมัยนั้นก็จงรักษาอารมณ์นั้นไว้ในคือพระกรรมฐานเพราะเป็นอุบายที่จะถ่ายถอนราคะความกำหนัดยินดีรักใคร่เสียออกจากสันดานนั้นจะเป็นปทัฏฐานเหตุที่ตั้งแก่ปัญญาความรู้จริงเห็นจริงเช่นรู้ว่าผมขนเล็บฟันหนังกับทั้งร่างกายชีวิตจิตใจอันนี้ก็สักแต่ว่าเป็นธาตุอันหนึ่งอันหนึ่งมาประชุมรวมกันเข้าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาล้วนเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนอยู่เสมอเป็นทุกขังมีความเสื่อมสิ้นพิบัติแปรปรวนไปเป็นธรรมดาและเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเมื่อปัญญาความรู้จริงเห็นจริงเกิดขึ้นแล้วก็จะละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียได้เมื่ออุปทานไม่มีแล้วจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นอันได้บรรลุถึงธรรมวิเศษคือพระนิพพานซึ่งเป็นธรรมชาติดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์อันเป็นผลที่สุดแห่งพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนาเหตุฉะนั้นตัวเธอจงตั้งใจแน่วแน่มุ่งตรงต่อพระนิพพานดังเช่นว่ามาแล้วคือขอบรรพชาอุปสมบทต่อไปบัดนี้จะมอบผ้ากาสายะให้สำเร็จทรงเริ่มต้นในการบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไป จงถือเอาผ้ากาสายะเหล่านี้เอาไปสบงคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองเสมอกัน พับซ้ายเข้ามาข้างบนนุ่งเหน็บปิดสะดือ ข้างล่างปกหัวเข่าลงไปเพียงครึ่งแข้ง เอาประคตเกี่ยวคาด และเอาจีวรคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองเสมอกัน ม้วนซ้ายเข้ามาข้างบนห่มปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวา เอาสังฆติพาดแล้วเข้ามากราบไหว้พระเถระทั้งหลาย ขอสรณคมและศีลให้สำเร็จสมณีบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไปไปเปลี่ยนชุดไป